สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูนะครับหรือว่าช่องหวยมาทุกวันเองนะครับคือย้ายมาช่องสีชมพูแล้วนะครับแบบเต็มตัวนะครับผมก็ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับออกมาแล้วนะครับตอนเที่ยงวันนี้นะครับผมก็ของแท้ล้าน%นะครับเพราะมาจากในกลุ่มนะครับก็ขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์นะครับผมเจ๊ฟองเบียร์เนี่ย คือตอนแรกมินอะไม่ได้ เอาจริงนะคือไม่ได้คิดว่าจะแม่นขนาดนี้นะครับทั้งแบบฮานอยทั้งลาวทั้งรัฐบาลนะครับแต่ว่า พอตามแล้วเนี่ย แม่นจริงๆนะครับต้องยอมรับว่าแม่นจริงๆนะครับผมแบบเมื่อวานก็แบบฮานอยก็เข้าแบบเต็มๆเลยเหมือนกันนะครับผม อาจจะไม่ได้ลงนะแต่ว่าพยายามจะรีบลงให้นะครับในพอดีเปิดช่องใหม่ด้วยก็เลยแบบยุ่งนิดนึงนะครับก็คือแบบย้ายมาช่องนี้ก็คือแบบยุ่งนิดนึงนะครับผมก็ต้องขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์นะครับที่ ให้แม่นมากจริงๆนะครับแม่นจริงๆนะครับก็ติดตามเจ๊ฟองเบียร์ได้นะครับตามไลน์แล้วก็ตามเฟซนะของเจ๊ฟองเบียร์888นะครับของจริงนะครับของจริงนะครับผม ก็ตามในไลน์เลยนะครับตามในไลน์ก็จะลิงก์ไปหาของจริงได้นะครับผมก็ เจ๊ฟองเบียร์งวดนี้ให้อะไรนะครับให้5นะครับให้5นะครับตามที่ดูนะครับก็คือเน้นไปที่วิ่ง5เลยนะครับแล้วก็เลขชุดนะครับเลขชุดของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ แล้วคือไลน์ของเจ๊ฟองเบียร์เลยครับก็ติดต่อเจ๊ฟองเบียร์ได้ตามนี้เลยนะครับผมนำกลุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็ของ งวดนี้นะครับเน้นที่50 51แล้วก็53นะครับ53นี่น่าจะอั้นไปแล้วนะครับมินอันที่เปิดไปนะมินคิดว่าตอนนี้น่าจะหมดไปแล้วคือ52กับ53นะครับกลับไปกลับบนล่างน่าจะเต็มไปแล้วนะครับถ้ามินเช็คดูนะแต่ว่าบางอันยังไม่เปิดมันอาจจะซื้อทันนะครับอาจจะแบบ ซื้อทันนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับน่าจะทันในบางอันนะครับเพราะว่ายังไม่เปิดนะบางอันยังไม่เปิดนะอาจจะเปิดเที่ยงคืนหรือว่าเวลาไหนมินไม่แน่ใจก็อาจจะสุ่มเปิดก็ได้นะครับถ้าเข้าไปจังหวะพอดีก็น่าจะทันนะครับแต่ว่าแบบแค่ไม่กี่นาทีก็หมดแล้วอะถ้า53นะ52 53เนี่ยน่าสนใจ อ๋อ5นี่มาแรงเหมือนกันในงวดนี้นะครับน่าสนใจอันนี้คือของแท้นะครับเจ๊ฟองเป็นของแท้นะครับของแท้นะแต่ว่าก่อนของแท้หลุดแต่ว่าของปลอมเข้านะครับงวดนี้เราดูกันทีหนึ่งเพราะว่าเจ๊ฟองเบียร์ค่อนข้างแม่นเวลาหลุดแล้วเนี่ยหน้าตามหลุดหน้าตามเพราะหลุดไม่นานหลุดไม่นานนะครับ เหมือนลาวพัฒนาเนี่ยเข้างวดเป็นงวดแต่ว่า ลาวพัฒนาเมื่อวานเกือบเข้า3ตัวตรงเหมือนกันเฉียวไปนิดเดียวจะเป็น8เป็น9ก็เข้า3ตัวเลยอะ3ตัวโต๊ดเลยอะ น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่า ฮานอยนะ <laughs> พอลาวไม่เข้าฮานอยเข้าแบบเต็มๆเลยครับบนล่างเนี้ยโอ้โหเข้าแบบตะพื้ตะพือครับแบบเต็มๆเลยเหมือนกันนะครับผม ก็คือไม่เชื่อต้องเชื่อนะเข้าจริงๆเข้าจริงๆนะครับแบบให้แม่นมากจริงๆนะครับผมตอนแรกมันคิดว่าแบบ จะแม่นขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย <laughs> แต่แม่นจริงนะขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์นะครับติดตามเจ๊ฟองเบียร์ที่ Facebook ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับแล้วก็ ไลน์นะครับไลน์เที่ยวนะตามนี้เลยนะครับไลน์ตามนี้ตกขอบนิดนึงนะครับผมก็เนี้ยมันก็แชร์กันในนี้แหละนะครับ ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับก็ขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์นะครับก็ เลน50 51แล้วก็53 53น่าจะอั้นไปแล้ว58สวยมากตอนแรกยังไม่อั้นนะแต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะอาจจะเริ่มอั้นไปแล้วแหละตอนนี้58 85นะครับ758นะครับของเจ๊ฟองเบียร์นะครับผมน่าจะเป็นตัวอั้นเลยนะครับใครซื้อได้ก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับผมน่าจะซื้อยากแหละอันนี้คิดว่าน่าซื้อยากแหละ น่าจะยากพอดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าใครตามได้ก็ เลือกกันได้เลยนะครับผม นี่ก็คือ โพยหลักของเจ๊ฟองเบียร์นะครับเจ๊ฟองเบียร์ก็คือเข้าบ่อยมากเข้าบ่อยมากรัฐบาลเข้าบ่อยมากเวลาหลุดชอบหลุดแค่งวดเดียวนะครับถ้า งวดนี้ทำไมแบบงวดนี้ทำคิดว่า น่าจะมานะแต่ว่า51เนี่ย51เนี่ย5115เนี่ยตอนแรกยังไม่อั้นนะแต่ตอนนี้คิดว่าพอเจ๊ฟองเบียร์ออกมาแล้วคิดว่าน่าจะอั้นไปแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่าเป็นเลขมาฆบูชาด้วยนะครับเลขชนกับ51ก็กึ่งจะชนกับซื้อหวยยังโยมเหมือนกันนะซื้อหวยยังโยมเหมือนกันนะครับผม51ทั้งเลขมาฆบูชาด้วยทั้งเลขซื้อหวยยังโยมด้วยนะครับผมก็มีแบบ152ประมาณนี้ซื้อหวยยังโยมถ้าจะไม่ผิดนะ152 156ประมาณนี้นะครับผม ใครที่เจ้าของเจ๊ฟองเบียร์นะก็เลือกได้เลยนะครับยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับย้ายมาช่องสีชมพูแทนนะครับเพราะช่องนั้นโดนระงับไปนะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับเปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับแล้วก็ลูกสาวชอบสีชมพูอ่ะก็สีชมพูเลยแล้วกันนะครับถ้าแบบอะไรสีชมพูจะไม่ยอมนะไม่ยอมให้นะครับผมก็เลยอ่ะชื่อช่องให้เปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะครับผมเผื่อจะถูกโฉลกบ้างนะครับเพราะว่าโดนไป2รอบนะโดน ช่องหัวเยปทุมเนี่ยโดนขโมยช่องไปทีนึงนะครับกว่าจะได้กลับมาคืนนะครับตอนนี้ก็โดนระงับอีกนะครับผม ก็ เปลี่ยนมาช่องนี้นะครับยังไงก็ฝากช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแบบแจ้งอีกนิดนึงนะครับแจ้งสีทั้งหลายนิดนึงนะครับว่าย้ายมาแล้วนะครับจะมีจะ เปลี่ยนปกน่าจะได้เปลี่ยนปกทั้งหมดแล้วก็แจ้งย้ายมาที่ช่องสีชมพูแทนนะครับก็จะรีบลงให้นะครับจะรีบลงให้นะครับ ของเจ๊ฟองเบียร์ของแม่น้ำหนึ่งต่างๆก็รีบลงให้นะครับผมอันนี้ก็คือหวยรัฐบาลนะครับของเจ๊ฟองเบียร์ในงวดนี้นะครับผม17 กุมภาพันธ์นะครับ2565นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากแจ้งด้วยครับว่าย้ายมาแล้วนะครับผมเพราะว่าวันที่18เนี่ยช่องของเจ๊ฟองเบียร์น่าจะโดนปิดนะครับนะคิดว่าน่าจะโดนปิดนะครับผมจากกรณีละเมิดนะครับซึ่งไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้ตั้งใจคือโดน3ครั้งเพราะว่ามันคือมันลงหลายๆรอบเนาะ โดนทีละอันทีละอัน3ครั้งนะครับก็เลยแบบโดนปิดไปนะครับผมใน โพยหนึ่งนะครับโพยหนึ่งคือโพยเป็นแบบโพยหนังสือทำให้มันมีแบบลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ก๊อปมาจากอื่นทีนึงแหละแล้วก็มาจากอื่นแหละแต่มาลงที่เราไม่รู้นะครับต้องขอโทษจริงๆขอโทษเจ้าของด้วยนะครับก็โดนแบบเข็ดมากนะครับก็คือแบบโดนปิดช่องไปเลยช่องแบบ 50,000 ซับแล้วอ่ะ ก็อธิบาย FC นิดนึงนะครับก็ประมาณนั้นแหละก็เครียดอยู่ตรงก็ไปต่อนะครับคือแบบอ่ะ คือด้วยความที่เราเคยทำอยู่แล้วนะมันก็ทำไปเรื่อยๆก็เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนช่องก็เสียคน ดูเท่าไหร่ก็ต้องทำให้ FC ดู FC แบบที่ผ่านมาดูนะครับผมก็ พยายามคัดเลือกโพยที่ดีที่สุดมาให้นะครับแล้วก็ สูตรต่างๆก็พยายามคำนวณให้นะครับผมก็ในช่องอีกทีหนึ่งนะครับที่ไหนแม่นมีก็พยายามสรรหามาให้แล้วกันนะครับตามหามาให้นะครับ ก็เหนื่อยไหมท้อไหมก็ท้ออยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องไปต่อนะครับก็ต้องไปต่อไงก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีกี่ซับแหละแต่ว่าดูว่าคนดูเยอะแค่ไหนนะครับก็พยายามนะครับพยายามต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฟังแอดมินระบายนิดนึงนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับก็ สู้ต่อไปนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับช่องสีชมพูนะครับก็จากหวยเด็ดมาทุ่งว่าย้ายมาสีชมพูนะครับคือตอนนี้ในช่องหวยเด็ดมาทุ่งว่ามันทำอะไรมันอัพไม่ได้นะแต่มันโพสได้แล้วก็แก้ข้อความแก้ปกอะไรเงี้ยน่าจะได้เอาไม่คิดว่าอาจจะได้ไปแก้ว่าย้ายช่องมาจากปกทุก คลิปอาจจะคืนนี้แหละอาจจะนั่งทำทุกคลิปนะครับผมว่าย้ายมาช่องนี้แทนแล้วนะอะไรเงี้ยในทุกคลิปทุกโพสนะครับผม น่าจะประมาณนั้นนะครับมันก็แก้ได้แต่ชื่อแล้วก็ลงโพสต์แล้วก็ ลง ลงปกใหม่ประมาณนี้นะครับนี่ครับช่องสีชมพูนะครับฟังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับช่อง สีชมพูนะครับโลโก้ชมสีชมพูนี่นะครับผมชมพู พอเกิดชื่อให้เปลี่ยนไปแล้วชื่อถูกโฉลกนะครับนี่ก็แบบดูแล้วถูกโฉลกกับสีไหนสีชมพูสีชมพูสีแดงอะไรเงี้ยก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับก็ฟังแอดมินบ่นไปนิดนึงนะครับผมที่ได้ตามมานะครับผม เลขสวยมากเลขสวยมากเลขงวดนี้สวยมากนะครับ53นี่ออกบ่อยมาก53 35ออกบ่อยมาก5885ออกบ่อยเหมือนกันนะครับ51น่าสนใจได้วันมาขอบูชาเลยน่าจะอั้นอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็กึ่งชนกับเลขที่ว่ายังโยมนะครับ50ละ50 50น่าสนใจนะคือตัว50เนี่ยก็คือมี ตัวพระสงฆ์นวันมาฆบูชาพระสงฆ์ 1,250 รูปประมาณนี้แหละมันก็จะเป็น50ได้เหมือนกันนะ50จริง25ก็น่าสนใจนะ25ก็เหมือนกัน25ก็เป็นตัวอั้นนะครับตัวนี้ตัวอั้นไปแล้วเนี่ย25กับ53 252 2 52 53แล้วก็กลับไปกลับมาเนี่ยอั้นไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วแต่พอเจ๊ฟองเบียร์มาเนี่ยน่าจะอั้นออกไปอีกนะ <laughs> น่าจะซื้อยากอยู่แต่ว่าหลายๆอันยังไม่เปิดนะไม่เปิดนะถ้าเปิดปั๊บเราซื้อเลยนะอาจจะทันแต่ว่าพอพ้นสัก5นาที10นาทีไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ทันละนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปิดตอนไหนบ้างนะเพราะแต่ที่อาจจะสุ่มเปิด แต่ส่วนใหญ่จะเปิดเที่ยงคืนนะฮะ บางก็จะสุ่มเปิดถ้าเที่ยงคืนอาจจะทันอยู่นะโอเคนะครับแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่นะครับช่องสีชมพูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม